สามสองไป
เดี๋ยวมา
<laughs> คนนี้ทายว่าซะได้ทางทาทายอยู่เป็นกำลังเป็นยูทูบเบอร์ได้นี่มือยูทูบเบอร์ใหม่
เอาเด้อ
สามสอง โอ้ย
เฮ้ย
โอ้สนุกกระดังมา โอ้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 เรียบร้อย
จับอะไรเลย
ตัดเจียกแล้วบัดทีนี้
ตรงนี้มันลงไหนลงนะเด้อขอเล่นนะเด้อ
เรียบร้อยเลยบ่ต้องแล่นน้องนะโมวาวอ้ายสิข้าง
โม่บ่เล่นนะค่ะไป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 เสียงมาไปเสียงมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอเล่นนะเดี๋ยวบ่ มามาบ่ค่ะ ขอได้เห็น เห็นไปไปเล็กไปทางนี้ไปทาง
เสือกเขาเลย
อันนี้ไม่ไม่ค้างร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดินไปเดินไป
ถอยไปอีกถอยไปอีกถอยไปอีกถอยไป แต่มันสิเขาต้นไม้ครับ
เอานะโม
ยับไปอเล็กถอยไปอเล็กถอยไปเลย อเล็กถอยไปเลยถอยไปถอยไป ตามรถบ่ทันมาถอยไปอืมเอาละเอาไป เอายัง
เอาไป ไปไปเสียงไปเอ้ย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  เฮ้ยข้างเหรอเออเอ้ยดึง
อเล็กมาเล่น
นี่เฮ็ดให้มันข้างเนี่ย
พอแล้วเบาจะขาด
ได้มันขาดไง
เออเบามันขาดง่าย
กับน้องอ่ะต้องเปลี่ยนเสื้อกันลุงอาจ
บ่
นะใส่เสื้อน้องเด้อ
บัว
มันยังขืนมันยังเบา ให้น้องใส่เสื้อมึงเบาน้องมันไง
โอ้ยเสียกมันกับขนาดเดียวกัน
เออ
หน่อยกลัว
หน่อยกลัวตรงไหนเทียบเบิ้งมาเทียบ
หน่อยกลัวสีฟ้าหน่อยกลัว
โอ้สีฟ้าหน่อยกลัว ทำกันมะ
อืมอืมอืม
สีฟ้าหน่อยกลัวอยู่ดิ
ต้องเปลี่ยนเราเอาไปสำนั่นแหละครับ
หน่อยกลัว
เพราะว่า เสือกถ้าหน้าวาวขึ้นดี จะได้ขึ้นสูง ไปสิเรียนอเล็กบอกที่นี่ไปที่
เสื้อขาด
ขาดแล้วตัดแล้ว
เอ้ยน้ำม่วงไปปล่อยเสียงไอ้ก่อนโอ้ไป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 ไอ้ม่วงขอ
เออไปไป แล้วโม่ไปปล่อยให้อ้ายไป มานี่มานี่จะปล่อยให้มัน
มาจะจับมัน
เออเพื่อจะจับ
จับ
ย่างย่างกลับขึ้นย่างกลับขึ้น
ส่งขึ้นดาว
เป็นการ
อเล็ก
เป็นการแลนวาวที่วุ่นวายมากครับพี่น้อง
ถือเอาพี่แม่ที่มัน
กับวัยรุ่นตื่นล่มใหม่
ไปไปเล่นไปเลยน้ำม่วง
ไปไปยังเสือกไม่ถึงเลย
พ่อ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 
ข้างบ่ข้างกันล้อมึงตอนนี้แหละครับ
โอ้
<laughs> เอาป้ายแล้วครับนี่ยังครับนกบ่ครับนี่ นกคือยังนี่ครับ ไปแล้วครับ โอ้ ขึ้นดีขึ้นดีพุ่น <laughs> ต้นไม้ซะเนาะต้นไม้ซะเนาะต้นใดเนาะ
ไม่พี่ทำเอง ไม่เอาปล่อยนะปล่อยเยอะแล้วอย่าพึ่ง
ให้พี่ให้พี่ปล่อยก็ได้บักหลาปล่อยหลายแล้ว เออ ให้พี่ท่านว่า
เดี๋ยวไปดู หาเล็กเรียนนี่ เอาครับกสิมาแลนวาวบัดนี้เอาเด้อพร้อมวะไปเลยโอ้
เอาเลย
ไปแล้วครับพี่น้องโอ้ย
ว้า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 
ใช้ต้นไม้แล้วครับ
เสียกรูดเสียกรูดติดใจ
ใช้ต้นไม้แล้วครับ
ขอเรียนเนี่ย มาว่าขอเรียนเลยนะเลือกรูดมา งานหมูมันที่ข้างต้นไม้
อันนี้ข้างบ่แล่นวะครับ
มูเอาเอาบะบะมูมูเอาสูง
เออแล่นเล่นซื่อๆเหรอ
อย่าปล่อยเสียกเงาสนั่นล่ะ
<laughs> ไปลุ่น ไปลุ่นพอไป
รออีพีนะครับ
เหรียญเบาโอ้ยยันได้เบามีบ้านบ่เนาะประเทศนี้โอ้ขึ้นดีขึ้นดี ใจเท่านั้นล่ะ
ไปเอาเชือกหมองมัดเข้ามา
ออกกำลังกายไปในตัว ย่างไปย่างมามันไกลแล้วเด้อนี่ไปไปรถเพิ่นมาแล้วไป
ไป ได้จังไรกับกลับเหรอ กูเชือก
อ้าว
เล่นเล่นบอลมีลม
ไปไปกินน้ำไปไปเฮาก็จบคลิปแล้วรถเพิ่นมาแล้วไปเอาสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องนะครับทุกคน
บายบาย
เอาอะไรกูเชือก